สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมของ Shadowverse World Beyond นะครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับตัวของ deck Runecraft นะฮะ หลังจากตัวของ Air of the Omen นั่นเองนะครับผม โอเคมาตัวดู deck นะครับผมก็จะมีหน้าตาคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ว่าใส่ สาม ใบซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวมีเหตุผลให้ฟังนะครับผม ตัวของ Foresight จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของ Wish New Blue นะครับ ก็วางดินแล้วจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ใช้ในการเคลียร์บอร์ดต้นเกมได้ดีนะ แล้วก็ตัวของ Stormy Blast นะครับผม ก็เป็นมาตรฐานเนาะสามารถใช้เคลียร์บอร์ดได้นะครับ มีอันด้านหนึ่งนะครับ ใช้เคลียร์บอร์ดได้ Spell Boost มือด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าตัวของ Penelope ก็ใส่อีกหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มดินนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ตัว late game เป็น Super Evo ได้ด้วยนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ก็ใช้ส่วนใหญ่ก็วางดินนั่นแหละนะนะครับผมก็เป็นวิธีการเพิ่มดินของเรานั่นเองนะครับผมใส่กินเลสหนึ่งใบนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นตัวเคลียร์ barrier ที่ดี แล้วก็เป็นตัวดูดเลือดด้วยนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะครับทั้งในต้นเกมที่ดูดเลือดเอาชีวิตรอด late game ก็เอาไว้เพิ่ม damage ให้เพื่อนนะครับทำ damage ได้นั่นเองอ่ะใบนี้สำคัญเลยนั่นคือตัวแท็บเล็ตนั่นเองนะครับแท็บเล็ตนะครับจะทำการทำให้การ์ดใน deck เนี่ยเหลืออย่างละใบเท่านั้นนะครับผมแล้ว engage จั่วหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็น core deck เลยนะอันนี้ ตัวเซตไลท์นะครับก็เหมือนเดิมเพิ่มดินฟื้นเลือดหรือว่าระเบิดบอร์ดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ใส่สามนะครับเป็นตัวของ Flame of Chaos นะฮะก็ทำ damage ใส่บอร์ดจำนวน damage ก็ตาม Spell Boost เลยนะครับผมเบอร์เจนนะครับก็ทำการสร้างตัวของหัวหอมออกมานะครับหัวหอมตีก็จะได้ตัวของ Spell Boost หนึ่งทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าอีโวไว้เนี่ยทุก turn จะได้หัวหอมนะครับผมอ่าตัวของแอนเกรียนะครับผมก็ลงมา Spell Boost สามแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวของ Norman Norman นะครับก็มีประโยชน์หลากหลายเลย ส่วนใหญ่ก็จะไว้ฟื้นเลือดนะครับเอาไว้เจอกับ matchup ที่เป็น aggro เนาะนะครับผมตัว Guardian Golem ก็เอาไว้ชุบมือเปิบบางทีคนไม่พร้อมก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกันนะ ตัวของ Demonic ก็จะสร้างตัวของชินิกามิมานะครับผมอันนี้ก็เป็นของดีเหมือนกันนะครับผมอ่าทีนี้ผมลองใส่ตัวของ Snowman Army เข้าไป สาม ใบนะครับผม Spell Boost ก็ลด cost นั่นเอง ความสามารถก็จิ้ม หนึ่ง เลือดเหลือ หนึ่ง แล้วก็ตีไม่ได้นั่นเองนะครับผม Ruler Cocytus นะครับก็ใส่เอาไว้เป็นใบปิดนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ deck ของเราเนี่ยกลายเป็นตัวตัวของ deck Apocalypse นะครับผมก็เป็นวิธีการชนะเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายใส่ของ Dimension Climb สาม ใบนั่นเองนะครับผมใช่แล้ว list นี้ไม่มีคูองนะครับผมคูองเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เพราะเราไปเน้นตัวของแท็บเล็ตนั่นเองนะครับผมเป้าหมายเราก็คือทำให้ deck เนี่ยเหลือบางๆ คัดแต่ใบเล่นเน้นๆนะครับผมโอเคโอเคพามาดูหน่อยนะครับเกมแรกนี้ผมเอ่อไม่ได้อัดตอนเล่นสดนะอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับมาเป็น replay แล้วกันเนาะนะครับผมโอเคเจอกับตัวของ Runecraft เหมือนกันนะครับผมอ่า รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็น Spell Boost ธรรมดา ส่วนผมเป็น Runecraft ที่เป็นแท็บเล็ตนะครับผม ก็เป้าหมาย mulligan นะครับ ก็พยายามหา Dimension Climb ขึ้นมือ พยายามหาแท็บเล็ตขึ้นมือนั่นเองนะครับผม แล้วก็ turn สามเนี่ยเราก็จะวางแท็บเล็ตลงไปนั่นเองนะครับผมทำให้ deck เราเนี่ยเหลือเพียงแค่การ์ดอย่างละใบเท่านั้น อ่าต่อไปนี้นี่คือเราจั่วอะไรมาเนี่ยการ์ดจะไม่ซ้ำแล้วนะครับผมสังเกตว่า deck ผมเหลือ สิบห้า ใบเท่านั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการหาโคคิวตัสขึ้นมืออะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะนะครับผม ทีนี้ก็ เอาชีวิตรอดครับผม เพราะว่า deck เหลือ สิบสาม ใบใช่ไหมก็จั่วไปเรื่อยๆ แล้วก็เคลียร์บอร์ดไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ตัวของ Spell Boost เนี่ยควรจะเพียงพอนะทำให้ Dimension Climb เนี่ยสามารถที่จะกลายเป็น cost ศูนย์ได้เมื่อถึง turn cost สิบพอดีนะครับผม อ่า บอร์ดโล่งนะครับผม ออนเนียนฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรทำโอ้ แล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยมันสามารถจั่วฟรีทุก turn ได้นะ ถ้าหากเราลงแท็บเล็ตเอาไว้เนี่ยมันเหมือนเราจั่วบวกหนึ่งทั้ง turn นะครับทุก turn นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผม อันนี้ผมเอาแอนเกรียเคลียร์ทิ้งเลยนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องการให้ตัวของออนเนียนเนี่ยมาตีฟรีเนาะทาโนชินะครับผม เขาลงแอนเกรียมา แน่นอนเขาต้องปล่อยอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าตีไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นง่ายครับ ระเบิดบอร์ดซะเลยนะ อ่า อันนี้ก็ ลงปั้นดินรอไว้นะครับ เผื่อ เผื่อเราระเบิดอีกรอบนึง อ่า สังเกตว่าผมจะกดแท็บเล็ตเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ามือของผมเนี่ยไม่มีแปดใบนะ ถ้าหากลงไปเหลือ หก เจ็ด ใบเนี่ยก็จะกดแท็บเล็ตนะครับ แต่ว่าจะไม่ยอมกดตัวของมือให้ตัน เอ่อ เก้าใบเนาะ เพราะว่าถ้าหากกดเอาไว้เนี่ย เดี๋ยว มันจะทำให้เราจั่วแล้วการ์ดระเบิดไปเนาะ อันนี้ก็อันตรายนะครับ เพราะว่า deck ของเราเนี่ยเหลือน้อยแล้วก็อย่างละใบเท่านั้น การ์ดอะไรก็ตามที่เราจั่วแล้วมันทะลุขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ ตัวของการ์ดที่เราเสียไปเนี่ยหาคืนไม่ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าหากว่าใบที่จั่วทะลุขึ้นมามันเป็นโคคิวตัสไปก็คือเจ๊งเลยนั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นการเล่นในตัวของเวอร์ชันแท็บเล็ตนั่นเองนะครับผม ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ run การ์ดทุกใบที่เราใส่ใน deck อะแน่ๆครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจั่วยังไงมันก็เจอที่เราต้องการนะ เออ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบว่าหาการ์ดไม่เจออะไรงี้นะครับผม turn cost แปดครับผมตัดสินใจใช้เป็นตัวของนอร์แมน เออ นอร์แมนสร้างตัวของโกเลมขึ้นมาสองตัวนะครับผม ที่เอาหนึ่ง damage นั่นเองนะครับผม เพราะว่าใบเคลียร์ผมรู้สึกว่าบนมือเนี่ยไม่มีนะ ไม่พอนะครับผม ก็เลยต้องสร้าง golem ขึ้นมา อย่างน้อยก็รับตัวของเอ่ออะไรนิดหน่อยได้นะครับผม อ่า โอเค สองใบนี้บนบอร์ดผมเคลียร์ไม่ได้นะครับ มือที่มีตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจ Dimension Climb แล้วก็ boost เอานะครับผม ทำให้มือเนี่ยมันเล่นได้ละ เพราะว่ามันมีตัวของ Stormy แล้วก็มีตัวของไอ้ Snowy นะครับ ทำให้สองบอร์ดตัวเนี้ยมันตีผมไม่ได้ละ ผมก็พอใจละนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้ก็นั่งดูว่าเขาสามารถ โอ ที เค ผมได้ไหมนะครับ ในขณะที่ผมไม่มีตัวของ follower บนบอร์ดเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าไม่มี follower บนบอร์ดเนี่ย ตัวของ Runecraft ก็จะ โอ ที เค ไม่ค่อยได้นะครับผม อ่า อันนี้ผม Dimension Climb มามีโคคิวตัส แล้วก็มีตัวของ Dimension Climb อีกใบหนึ่งพอดีนะครับ ก็สามารถลงคิวตัส Dimension Climb รีมือเป็น ห้า ใบนะครับผม แล้วก็กดแท็บเล็ตอีก สอง ครั้งนะครับ จั่วมือให้เป็น เจ็ด นั่นเอง ฟรีๆเลย ปรับเลือดได้ด้วยนะครับผม อ่า อย่างนี้ตัวของโคคิวตัสมีโอกาสเยอะขึ้นมากนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เกมหนึ่งประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับผมวิธีการเล่น deck ตัวของ Runecraft เวอร์ชันนี้นะครับผมก็เอาง่ายๆ พยายามจะคัด deck ให้เหลือแต่การ์ดที่ใช้งานได้นะครับผม แล้วก็เอามาใช้ในจังหวะที่เหมาะที่สุดนะครับ ในการ mulligan นะครับก็สำหรับผมนะ mulligan หาตัวของแท็บเล็ตแล้วก็ mulligan หาตัวของ Dimension Climb ให้เร็วที่สุดนะครับผม ในทุกๆ matchup เลยนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอ่อไม่ได้มีท่าปิดเยอะเหมือนตอนเล่นคูองเนาะตัวคูองเนี่ยก็เคลียร์บอร์ดได้เป็นท่าปิดได้ด้วยนะครับผม ตัวของแท็บเล็ตเนี่ยก็จะช่วยให้เราเล่นหาการ์ดที่เราต้องการได้ไวขึ้นมากนะครับ อย่างเช่นตาเนี้ยผมไม่มีตัวของ Dimension Climb นะครับผมก็ลงมาคัด deck แล้วจั่วหนึ่งได้นะครับผม ซึ่งคู่แข่งเนี่ยเล่นโปรโตครับ อันนี้ไม่ใช่ replay นะ แต่คู่แข่งไม่ทำอะไรเลย ผมก็รู้สึกว่าโอเค ผมน่าจะเล่นสบายละนะ เรามีสองแท็บเล็ต เรามีหนึ่งดินนะครับผม ก็คอยจั่วได้นั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้บอร์ดเริ่มรู้สึกว่าจะเต็มไปนิดนึงนะครับผม โอเค ก็เป็นตัวของโปรโตคราฟนะครับ สายตัวไอ้ไข่เนาะ เสกไข่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม โอเค วางไข่เอาไว้ ทีนี้ก็ต้องหาวิธีเคลียร์แล้วนั่นเองนะครับผม เอ่อ ผมใช้เบอร์เจนแล้วกันเนาะ แต่ว่าขาดทุนนิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับผม อ่ะ อีโวเบอร์เจน แล้วก็ตีแรกไปเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะ เป้าหมายตอนนี้ก็คือเอาชีวิตรอด แล้วก็ เอ่อประคับประคองทำให้ Dimension Climb เนี่ยมัน Spell Boost ให้มากที่สุดนะครับผม อ่าตัวของ deck ไข่นี่ก็รู้สึกว่าจะไม่ไวมากนะ ในแพ็คนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น deck ไข่แบบเล่นแบบเยอะแยะอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าหากเป็น matchup ที่เป็น aggro เนี่ยก็อาจจะลำบากใจนิดนึงนะครับผมสำหรับ Runecraft ผมคิดว่าไม่หนักเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าสบายเพราะว่าเอ่อแรงกดดันของ deck โพโลคราฟเวอร์ชันนี้มันไม่ได้เยอะมากครับ อืมผมคิดว่าผมต้องใช้มือแน่ๆแหละอ่ะผมใช้เฟรมแล้วกันนะ เอ่อแล้วก็อาจจะจวนหนึ่งเพื่อลงวินันด้าเลย Spell Boost นะครับผม โอเค กดแท็บเล็ตครั้งเดียวเพราะว่าการ์ดมีแปดใบนั่นเองนะครับผม เอ่อกดจนจั่วเป็นเก้านี่ไม่น่าดีนะครับเดี๋ยว deck ระเบิดนั่นเองนะ ในจุดนี้ที่น่ากลัวนิดนึงสำหรับเวอร์ชันนี้ก็คือถ้าหากว่า Dimension Climb เนี่ยมันขึ้นมือช้านะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ Dimension Climb อ่ะมีค่าคอสเหลือศูนย์ได้นั่นเอง บวกกับตัวของแท็บเล็ตเนี่ยจะทำให้ Dimension Climb เนี่ยเหลือแค่ใบเดียวใน deck เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะกด Dimension Climb แล้วไปหา Dimension Climb ใบใหม่ใช้เนี่ยมันไม่มีภาพเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวก็คืออะไร มันถ้าหากว่าเราโดนบังคับให้ใช้ Dimension Climb เร็วๆเนี่ย เราก็จะไม่มีท่าปิดนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ข้อดีคืออะไร เราสามารถจะเจอโคคิวตัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็การ์ดอะไรที่เราใส่แค่ใบเดียวเนี่ย โอกาสเจอมันสูงมาก เพราะว่าการ์ดซ้ำๆเนี่ยเราคัดออกหมดแล้วนะครับผม แล้วก็การจั่วทุก turn turn ละสองใบ turn ละสามใบเนี่ย มันก็ทำให้เราเจอ key card ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผม แต่ว่า Dimension Climb เนี่ยก็ปัญหาเดิมเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่มีการ์ดมาช่วย Spell Boost อย่างทันท่วงทีเนี่ย มันก็ไม่กลายเป็นศูนย์คอร์สเร็วๆนั่นเองนะครับผม อย่างเช่นมือตอนนี้ผมก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็คือมันไม่มี Dimension Climb ไง อ่า มันก็อันตรายอยู่นะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ ตอนนี้มือผมเป็นเก้าใช่ไหมครับ deck เหลือห้าเนี่ย แล้วตอนนี้มือผมลงอะไรไม่ได้แล้ว เพราะผมลืมไปเนี่ย ตอนนี้ถ้าหากว่าผมไม่ไม่สามารถจะใช้มือได้อย่างเงี้ย ไม่ควรจั่วให้มือเป็นเก้าอ่า เพราะว่าถ้าหากว่าผมจั่วขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นโคคิวตัสเนี่ย ผมไม่มีวิธี re-deck แล้วนะ แล้วผมก็จะพ่ายแพ้ไปนั่นเอง ตอนนี้โอกาสที่ผมจะแพ้คือหนึ่งในห้าใบที่ผมจั่ว ถ้าผมจั่วได้โคคิวตัสเมื่อไหร่ผมแพ้เลยนะ อ่า โอเค ผมจั่วได้โดมินิกนะครับ ก็ไม่แพ้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีต้องหาวิธีใช้มือ แล้วก็ turn นี้ก็ต้องไม่จั่วเลยนั่นเองนะครับผม ก็ต้องระวังคราวหลังก็ต้องระวังไว้นะครับผมอ่ะอันนี้ผมรู้แล้วว่ามีวิธีที่จะให้ผมใช้มือได้นะครับผมก็เลยทำการจั่วนั่นเอง อืม เอาทาโนชิตีเลยแล้วกันเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเลือดผมคิดว่าลง แอนเกรียเพื่อปั๊มอ่าอันนี้เพื่อปั๊ม boost อย่างเดียวเลยนะ boost ให้ตัว Dimension Climb นะครับมันลงไปต่ำๆเลยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวค่อยให้ดิ้นรนกันเพราะว่าตอนนี้ spell บนมือเนี่ยมันจะมีตัวของสโน กับเสกไลท์ แล้วก็ แล้วก็เบอร์เจน อีกตัวหนึ่งแค่นี้ที่ boost ได้ยังไม่ถึงเจ็ดเลยนะครับผมปัญหาคือการ boost เนี่ยมันยัง boost ไม่ถึงเจ็ดเลยนะครับผมแต่แต่ที่ผมสังเกตอยู่เนี่ยก็คือ deck โฟโต้คราฟตอนนี้เนี่ยเหมือนไม่ค่อยทำอะไรผมนะ ใช่ไหม turn turn cost แปดจะ cost เก้าแล้วเนี่ยเขายังไม่ค่อยทำอะไรผมเลยนะนั่งเหลาเลือดกันแบบแค่ป๊อกแป๊ะอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ผลไง ซึ่งซึ่งผมเองก็จะฮิวตัวเองก็ได้จะมีนอร์แมนฮิวตัวเองก็ยังดีไง เพราะฉะนั้น ผมรู้สึกว่าไม่ต้องรีบก็ได้มั้งครับ อ่าดีไม่ดีผมลงคอคิวตัสสดด้วย <laughs> ลงแบบไม่ต้อง Dimension Climb
Fate's head will roll.
โอ้ โอเคพอพูดไม่ต้องรีบปุ๊บเขาเริ่มละ ก็
Let's do this together.
น่าจะพยายามเคาะเลือดให้ต่ำๆไว้ก่อนนะครับเป็นการกดดัน
Conquer calamity.
ไม่ให้ผมแบบว่าโอ้เล่นฟรีนะ Runecraft เล่นฟรีอะไรงี้ไม่ดีไม่ดี โอเคโอเค ถึงคอร์สก็น่าจะผ่าน turn
Coming through!
อ่าได้คอคิวตัสแล้ว
Coming
spell boost หนึ่งที เป็นหกอันนี้ heal เพิ่มเลือดได้ turn นี้ผมนอร์แมนได้ผมอะไรได้
The spark of knowledge.
โอเค อืมก็น่าจะต้องนอร์แมนนะครับผม ไอตัวของสโนวี่นี่สามารถเก็บไว้รอเล่น turn หน้าได้เอาไว้แบบป้องกันตัวจริงๆอะไรเงี้ย เรา นอร์แมน
Transform into true scholars.
อ่าฮะ แล้วก็โจทย์ได้หนึ่งที โจทย์ได้นอร์แมน เราสามารถทำ damage กดดันได้เลยนะตอนนี้ เรา heal อีกรอบนึงก็ได้แต่ heal ได้แค่เลือดเดียวแต่ถ้าเราอีเวนต์ อีโวเกรเนี่ยเราก็จะได้ยิงโอดินทิ้ง
Transcending time!
แล้วก็ตีหก damage อันนี้ดีกว่านะ
Defeat is not an option.
Land beyond.
It's over!
โอเค deck เราหนึ่งหนึ่งใบแปลว่า turn หน้าไม่ว่ายังไงเราก็ต้องลงคอคิวตัสนะครับผม เอ่อ โซโดวี่หนึ่งโคคิวตัส หนึ่ง ก็ก็น่าจะเพียงพอการเคลียร์บอร์ดเอาชีวิตรอดนะ เลือดเหลือ สิบแปด นะครับผม ก็ไม่น่าจะลำบากอะไรมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าตัวของเขาเล่นการ์ดอะไรนั่นเองนะครับผม สมัยนี้ตัว Protocraft เนี่ย meta ยิ่งถ้าเป็น deck ไข่นะ การ์ดที่น่ากลัวอย่างตัวของ ออคิดเนี่ยเขาก็ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าสนามมันเต็มนะครับผม
Fate's head will roll.
โอเค ก็เป็นโอดิน ก็จะเป็นเนี่ยโอดินหรือว่าการ์ดอะไรที่แบบว่าลงใบเดียวและเก่งๆ ทำลายไข่หรือเสกไข่อะไรเงี้ย ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผม เอ่อทำให้สิ่งที่เรากลัวอย่างเช่นการ รับมือบอร์ดหลายๆใบพร้อมกันอะไรเงี้ยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับผม จริงๆก็แอบรู้สึกว่า เอ่อลงทีละใบสองใบเงี้ย มันก็เข้าทางตัวของ Runecraft เหมือนกันนะ
Ruined perfectly good materials.
เออ เลือดเหลือเก้าโอเคมีบอร์ดใบเดียวนะครับผม ก็โซโนวี่ปรับเลือดทาโนชิตี boost
Paint it black.
โพคิวตัสเอาชีวิตรอด นะฮะ นี่เราก็จั่วเล่นได้ใบหนึ่ง โอเค นะครับ ไม่มีคอร์สเหลือแล้วนะครับ Dimension Climb เราไม่สำเร็จเนาะ เราก็อาจจะเล่นด้วยความได้เปรียบนี่แหละนะ แอบน่ากลัวเหมือนกัน ที่ที่ตัวของ เอ่อ แอบน่ากลัวที่ตัวของบอร์ดเราเนี่ย ไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวเลยเลือดเหลือแปดนะครับผม เอ่อ turn หน้าผมจะ No Man ก็ได้ Dimension Climb ได้แล้ว เพราะว่าคอร์สมันเหลือแล้วเนาะ ก็ เรามีการ์ดบนมือเยอะนะครับ มีตั้งแปดใบ Dimension Climb ไปเนี่ย มันจะมีการ์ดทั้งหมด เจ็ดใบนะ อ่า เจ็ดใบที่ ที่ไม่ใช่ deck Apocalypse เนี่ย เข้าไปอยู่ใน deck โอกาสที่เราจะรีได้เลือดเหลือสิบเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ พอ deck รวมแล้วมันน่าจะมี สิบห้า สิบหก ใบอยู่นะ โอกาสโอกาสเจอก็มีแต่มันต่ำนะครับผม ถ้ารีแล้วมือเหลือห้ากดเทปเล็บสองทีโจอีกสองเป็นเจ็ดใบ โอกาสเจ็ดจากสิบห้าก็ห้าสิบ ห้าสิบอยู่นะ จริงๆก็น่าลุ้นถามว่าน่าลุ้นไหมก็น่าลุ้นอยู่ ผมไม่คิดว่าตัวของ Protocraft จะมีอะไรมี Storm แล้วนะ
Anything.
ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับคอนหมดแล้วนี่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวเขา turn ไม่ใช่ปรับเลือด โอเค ไม่เป็นไร นะครับผม อ่า ก็ ปัญหาคือบอร์ดผมลงได้แค่สองใบ ถ้าหากว่าผมไม่ยอมใช้การ์ดเลยนี่ก็จะ ทำให้โอกาส โอ ที เค มันน้อยลงนะ ตอนนี้ผมต้องการบอร์ดอะไรนิดนึง รีมือ แล้ว ลุ้นว่าได้เลือดปรับหนึ่งไหม ถ้าได้ปรับหนึ่งก็ชนะเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ก็ ก็ยากอยู่ ต้องเคลียร์บอร์ดแล้วยืนลุ้นกันอีก turn หนึ่ง เพราะว่าตัวตีสิบใส่หน้าไม่ชนะ โอเค ถ้าผมใช้ Norman Norman ผมเพิ่มเลือดได้ เฮ้ย Norman ก็น่าจะ safe กว่านะ Norman เพิ่มเลือดไปก่อน
My students shine more than gold.
อ่าฮะคอร์สเหลือสี่ ใช้ได้ ปุ๊บ Dimension คอร์สหนึ่ง
To the next round.
รีมือ ไหนดูดิ ปรับเลือด ไม่มี เกมบอร์ดเดี๋ยวนะ เวลาจะหมด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เวลาจะหมดแล้ว โอ้ย
Let's end
ผมไม่มีเวลาจั่วเล่นก่อน จริงๆต้องจั่วเล่นก่อนนะ แต่
There are countless combinations.
โอ้ย จั่วจั่วจั่วตรงนี้ จั่วจั่วจั่ว จริงๆต้องจั่วเล่นก่อน ถ้าจั่วเล่นแล้วเจอใบปรับเลือดก็ชนะเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาแล้วไง ตื่นเต้นก็เลย ไม่เป็นไร เราจั่วไม่เจออยู่แล้วนะครับผม turn หน้าเรามีตัวของไรเดอร์ ไรเดอร์ตีสิบใส่หน้าได้นะครับผม แล้วก็ถ้าจำเป็นเนี่ย เราก็มีเพิ่ม damage อีกสองได้เป็นสิบสองเนาะ แล้วก็ super evo อีกสามเป็นสิบห้านะครับผมก็ โอ ที เค ได้อยู่นะ แต่ว่าไอ deck ไข่นี่ก็แอบมีความสามารถในการแบบฟื้นเลือดยิงเลือดเราได้นะ ไอไอยิงเลือดเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเลือดสิบสี่ผมว่าไม่น่าจะยิงตายอะ แต่ว่าไอฟื้นเลือดตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเขากลายเป็นเลือดสิบห้า สิบหกได้นะครับ มันก็จะพ้นเส้นอันตราย โอ ที เค เราไป อันนี้ก็ต้องดูว่าจะจะจะรอดไหม โอ้ยเคลียร์ได้หมดเลย ลงใบเดียวเคลียร์ได้หมดเลย เก่งมากเลยเนี่ย โอเค เขาไม่ได้ฟื้นเลือดนะครับ มันเป็นเวอร์ชั่น อ่า เวอร์ชั่นในการยิงเลือดก็จังหวะดีนะครับ เคลียร์ได้เลย แล้วก็ลงอันนี้
Only to be reaped.
อ่า แล้วก็เพิ่ม damage นะครับผม แล้วก็ super evo ตีหน้าได้เลยนั่นเอง โอเค
The heavens are a fate most grave.
I'm still incomplete.
คุกคักนิดหน่อยนะครับ แต่มัน work แล้วกันนะ เอาไปนว่ามัน work แล้วกันก็ยังดีนะ
Oops. Didn't mean to wreck you.
โอเค deck ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า จริงๆเป็น deck ที่สนุกมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถจะใส่จินตนาการลงไปได้เต็มที่เลยนะครับผม บางคนอาจจะไม่ชอบการ์ดบางใบแล้วเอาออกได้นะครับ ตัวของแท็บเล็ตเนี่ยมันทำให้เราเจอการ์ด เรียกได้ว่าครบทุกชื่อเลยใน deck นั่นเองนะครับผม ถ้าหากเราใส่ตัวของแท็บเล็ตแล้วเนี่ย มันก็เล่นได้ง่ายมากนะครับ ใส่อย่างละหนึ่งใส่อย่างละสามอย่างเงี้ยเล่นได้หมดเลยนั่นเองนะครับผม สิ่งที่น่ากลัวมีแค่อย่างเดียว คือตอนนี้ถ้าเรานับกันดีๆนะครับผม Dimension Climb เนี่ย มันลด cost สิบแปด ยากนะครับผม เพราะว่าถ้าเรานับ spell การที่เรา boost ได้เนี่ย เราจะนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เรานับแล้วโอเค เอาเอาแค่นี้นะ อย่างละครั้งนะครับ เวทมนต์ที่ boost ได้นะครับ ลงมา boost อย่างละครั้งเนี่ย มันจะ boost ให้ตัวของ Dimension Climb เนี่ย ประมาณ สิบสาม ครั้ง สิบสี่ ครั้งเท่านั้นนะครับผม ที่เหลือก็แล้วแต่ความถี่แล้วว่าเราใช้ตัวของ Burgeon สร้างตัวของ Onion ขึ้นมาตีได้กี่ครั้งก็ลดไปตามนั้น เราใช้ Air and Clear ได้กี่ครั้ง เพราะว่าถ้าเราเหลาทุกอย่างเหลืออย่างละใบเนี่ยจำนวน spell boost ไม่พอนะครับ มัน boost ได้แค่ สิบ กว่าครั้ง สิบสาม ครั้งนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเริ่มเกมมาเราถือ Air and Clear อยู่แล้ว หนึ่ง ใบ เรามีตัวของอะไร boost ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ มันก็จะช่วยทำการ boost ตัวของ Dimension Climb ได้ก่อนหน้าที่เราจะลงแท็บเล็ตนั่นเองนะครับผม หรือต่อให้ลงแท็บเล็ตไปแล้ว การ์ดที่อยู่บนมือเนี่ยก็ยัง boost ได้นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่กันใครนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ